สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มางวดก่อนก็เก็บไปแล้วค่ะ เบิ่งแหน่ สุกอีกแล้วค่ะ อันแบบนี้คือเก็บค่ะ คือเก็บแล้ว สุกอีกแล้วค่ะ น่ารักหลายๆ เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง สุกอีกแล้วค่ะ <laughs> น่ารัก น่ารักมาก เดี๋ยวจะถ่ายรูปเด้อ โอ้ย ถ่ายไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง ครับลูก Einen Moment bitte. ต้นเล็กต้นน้อยก็สุก แม่เว้า เบิ่งแหน่ ดีหลายๆ ค่ะ มะเดื่อมื้อนี้สุกหลายกว่าเก่าอีกค่ะ มื้อก่อนก็เก็บไปแล้วค่ะ โอ้ย กุหลาบก็งามแล้วงามอีก สวยทนสวยนานสวยงามค่ะ ดอกไม้ออกมาเรื่อยๆ ค่ะ งามหลายๆ เบิ่งแหน่มะเดื่อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งซอยนี้ สุกหลายขนาดมื้อนี้ งวดนี้สุกหลายขนาด ต้องเก็บค่ะ ไม่เก็บไม่ได้เพราะว่าละล่นหมดแล้วค่ะ เบิ่งแหน่ ดำๆ เลยค่ะ ดำๆ นี่เต็มละล่นแล้วค่ะ ต้องเก็บแล้วค่ะ Achtung.
So, ja, komm, ja. Nagel das Ding fest.
Ja, komm, da ist,
ja.
Geht hoch.
Ich will auch da oben. Warte, bleib mal da stehen kurz.
สุกหลายคักค่ะ
Nein, nicht mit Dreck jetzt.
หลบมามีสิลูก สุกจนแตะค่ะ ค่ะ
Halt mal Leiter fest. Wir müssen drei Stück überlappen. Warte, ich mach erst das da oben.
Ja, ich soll mein Ding aufstellen. Zum Glück habe ich da hingepackt. Ah. Kannst du das machen?
สุกเยอะมากเลยค่ะ งวดที่แล้วเก็บไปแล้วค่ะ มามื้อนี้สุกกว่าเก่าอีกค่ะ โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ เต่งๆ ค่ะ ใหญ่จนแตะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยใหญ่ค่ะ เนี่ย ใหญ่จนแตะค่ะ ต้องเก็บแล้วค่ะ
Liegt das weg?
Pass auf, ne?
Das ist einfach so.
Soll ich's machen, ne?
Ja, du kannst nachher vorne welche hinlegen.
Und bring eine Treppe für mich, bitte. Treppe. Ich sag mal.
Kannst du am Tisch nochmal hinstellen?
แอบส่องสวนเพื่อนบ้านค่ะ ตอนนี้อยู่หลังคาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยอดเขาวิลลี่แบกค่ะ มะเดื่อสุกหลายขนาดค่ะมื้อนี้ สุกกว่าเก่าอีกค่ะ สุกหลายคักค่ะ แม่นทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างอีกค่ะ อันมะราสเบอร์รี่ค่ะ เบิ่งได้พ่อแม่พี่น้อง สุกอีหล่อใด ก็บอกว่าน่ารักพ่อแม่พี่น้อง ราสเบอร์รี่น่ารักหลายๆ ก็แฮปปี้หลายๆ กับราสเบอร์รี่ <laughs> มาเทื่อเลอได้เก็บคู่เทื่อพ่อแม่พี่น้อง เก็บหลายงวดแล้วค่ะ ต้นน้อยๆ นะคะ เก็บหลายงวดละ มื้อนี้ก็ได้เก็บมะเดื่อ ก็เก็บราสเบอร์รี่อีกค่ะ มาเตาะหลังคาพร้อมค่ะ มื้อก่อนเอ็ดยังมีแล้ว มื้อนี้มาเอ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะ บัดนี้ รับรองหลังคามีหนีค่ะ ดอกอันแก่นตะวันพ่อแม่พี่น้อง 3 เมตร 4 เมตร ก็บ่ว่าสูงหยังวะ แก่นตะวันข้อยนะ เป็นดอกแล้วค่ะ อยู่เฮือนก็เป็นดอกแล้วค่ะ แต่อยู่ในสวนนะต้นเหล่าละเจริญงามหลายๆ ค่ะ อยู่ในเฮือนก็มีต้นสูงต้นใหญ่แล้วก็ต้นมีสูงค่ะ แต่อยู่ในสวนนี่เลยส่วนมากเลยเป็นต้นสูงใหญ่เลยค่ะ คือเปิ้นสมบูรณ์นะ คิดว่า อยู่ในสวน อยู่ในกระถาง อยู่ในเฮือน ปุเสื้อกระถางค่ะ อันนี้ก็เป็นกอของแก่นตะวันคือกันค่ะ ปีนี้ปุมีหลายค่ะ เพราะปีที่แล้วปุอย่างหลายค่ะ <laughs> ปีนี้ปุมีหลายไปเลย เพราะว่าปุหลายเฮาก็ไม่ได้มองแจก ไม่ได้มองปล่อยพ่อแม่พี่น้อง ปุมากะไม่ได้มองเงิน ไม่ได้มองเงินปล่อยค่ะ ปีนี้ก็เลยปุมีหลายไปเลย ชีวิตบ้านสวนน้อยพ่อแม่พี่น้อง ก็ละประมาณนี้ค่ะ อันนี้มะพร้าวพ่อแม่พี่น้อง มะพร้าวต้นเก่าต้นแก่ค่ะ ต้นน้อยกำลังมาใหม่ค่ะ โอเค แล้วเก็บมะเดื่อต่อ แล้วก็เก็บราสเบอร์รี่ค่ะบัดนี้
Den kannst du selber hinter rein.
Say hi to be number สามีพาว่าปีนี้ใหญ่กว่าเก่าอีก ก็แม่นอีหลี ปีที่แล้วประมาณ 3 เมตรกว่า ปีนี้พาว่า 4 เมตรพุ้นละ ก็เพราะว่าสูงใหญ่ แก่นตะวันค่ะ แก่นตะวัน เบิ่งเนี่ย สุกเด้อพ่อแม่พี่น้อง มะเดื่อข้อย สุกหลายค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเราเก็บมะเดื่อกันค่ะ <laughs> เก็บแล้วค่ะ เก็บแล้ว เก็บอีกค่ะ มือเดียวจับเลยพี่น้อง
Wird aufgepumpt.
มีแต่เอาขาตั้งกล้องมา ยางหลายหลายค่ะ มะเดื่อยางหลาย อันนี้สุกคัก อันนี้ละหวานคักขนาดค่ะ แต่พามักแข็งๆ พ่อพี่น้อง มีมักเละๆ มะม่วงคือกันค่ะ เป็นมะม่วงอัน มะม่วงสุกพาละมีมักเด้ โอ้ย อันใช้มือเดียวจับค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยถนัดปานใด เห็นเลยเนาะ เดี๋ยว โอเค
Hey, die Luftpumpe ist viel kleiner geworden. Also für mich.
Die ist größer geworden, ne?
Ja, eben.
งวดนี้สุกหลายขนาดค่ะ
Das heißt ja,
อันนี้ย่างสุกเลย ย่างสุก แม่สุกจนแตะพ่อแม่พี่น้อง สุกจนแตะค่ะ โอ้ย ไม่มีโฟกัสพ่อแม่พี่น้องไป สุกจนแตะเลยค่ะ
Ja, das kann Buchsen sehen.
เออ อ๋อ มองนี่ก็มี โอ้
Videos.
ก็ไปเก็บข้างล่างอีกค่ะ เออ แล้วมีโฟกัสพ่อแม่พี่น้อง พวกเนี้ยเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บข้างล่างอีก เดี๋ยวพาละลงแล้วค่ะ ตอนนี้ยังอยู่หลังคา พ่อแม่ ข้างล่างก็เต็ม โอ้ สุกหลาย สุกหลาย มือ ยางเต็มมือเลยค่ะ นะ ยางมะเดื่อ โอ้ เดี๋ยวพาไปเสื้อถุงมือดีกว่าค่ะ เก็บกันต่อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ยางคันเลยค่ะน่ะ ถือยางมะเดื่อพ่อแม่พี่น้อง คันคัน คิดว่าเป็นยางมะเดื่อค่ะน่ะ ดำๆ นี่นะ คันเลยค่ะ เก็บต่อพ่อพี่น้อง โอ้ คัน หน่วยใหญ่ๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง
Die gehen.
งามหลายๆ ค่ะ ก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกัน แต่ส่วนมากคันเราสุกแล้วเราละเยอะใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ดีหลายๆ ค่ะ โอ้ ได้หลายขนาดงวดนี้ อันนี้สำหรับพามักแบบนี้ค่ะ ที่แบบไม่ต้องสุกหลายค่ะ <laughs> เป็นมะม่วงคือกันค่ะ เป็นมักละมัก ไม่มักมะม่วงสุก มักมะม่วงเหิม โอ้ ลงมา โอ้ หน่วยใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย แล้วเขารสชาติดีมากนะคะ รสชาติดีหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ดีกว่าเราซื้อเขาหลายๆ เลยค่ะ เก็บต่อพ่อแม่พี่น้อง
Nein, also erst macht die Spaß.
Ja.
So runterrollen.
อุ๊ย
Weil wenn man so rein in die Wand fahren würde, kann man auch.
คันพ่อพี่น้อง คัน มิแน่ใจว่าเป็นเพราะยางมาอันเดอร์หรือเผลอ เพราะคันแฮงพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ คันหลายๆ <laughs> เก็บต่อค่ะ หลายคักพ่อพี่น้อง โอ้ มึงนะ หลายคักอีหลีค่ะ กะปี้กะปอดอยู่ค่ะ
<laughs>
Das ist ganz viel. Wahnsinn.
Aber man könnte.
Ja, aber die sind ja zu viel, ne? Aber es gibt Reifen, die sind genauso platt, ne?
Ja.
Die haben kein Profil, ne?
หลายหลาย
Mit denen kann man nur auf den
Die heißen Slicks.
Ja, mit denen kann man nur auf den Straßen fahren.
Ja, aber
หนักขนาดค่ะนี่
Da legt sich voll auf die Matte.
คัน 2 กิโลได้กิโลกว่าละค่ะ เพราะมันหนัก
Ich hab früher Slicks gehabt. Mein Mountainbike hat Reifen, einer mit Profil, Geländereifen. Und einer Reifen saß nur die Reifen mit Slicks drauf.
ขู่ค่อย
Ganz viel
ยางลายเพื่อนพี่น้อง
Ich habe hier auch einen.
Und die waren blau, blaue Slicks, war richtig cool.
ดอกอันนี้งามๆเลยพี่น้อง
Ja, so einen normalen.
เป็นเดซี่ชนิดหนึ่งค่ะ
Kleinen.
อยู่ในตระกูลเดซี่โอ้โอ้ล้มล้ม
Normalen Reifen und einen Mountainbike-Reifen auch vorbei.
Ja.
ฮ่าฮ่า sehr schön สวยมาก Danke, danke. Sehr schön. โอ้นักแหนเพื่อนพี่น้อง เอ้า
Mal zwischen den Balken. Innen könnte man auch mal streichen.
ปงทุงแล้วเพื่อนพี่น้องนักแห้งกัน
Innenraum. Achten, da hat's Dornen. Da ist ein Loch drin, ne?
โอ้ ข้างในก็มีอีกค่ะ โอ้กันฝน
Ja, wo wir im Stock da hinten fummeln runter. Hinten hat's noch lange Stöcke.
Aber was ist dieser
โอเค เดี๋ยวผ้าละยื้อเอา
Will,
Ich hab gesehen, ich hab gesehen.
Ja, mach gleich, mach gleich.
คุณแม่เอาให้ไหมลูก
Nein, ich mach selber.
โอเค that's good. Mach selber. That's good, Chelsea. ได้หลายขนาดค่ะ เอาได้ไหมลูก ให้คุณแม่เอาให้ไหม
Na,
โอเคทำเอง โอเค Du schaffst schon. Ey, super. Gut gemacht. เก่งลูก
Ich hab den Reifen.
เดี๋ยวพ่อต้องยื้ออีกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยื้อเอาข้างบนอีกค่ะ Komm, komm หลบมาไม่สิ
Hast du einen Tropfen abgekriegt?
เน่เน่อันนี้ซุกหลายๆจนแตะเป็นลายง่าแล้วค่ะ
War er kalt?
ป่านตอนยังน้อยอยู่อันต่างจังหวัดนะคะ เวลาหน้าหนาวนี่แตะเป็นลายง่าแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ซุกเป็นลายหวานในลายค่ะ อันนี้ซุกเป็นลายค่ะ
Das ist Leuchte.
ย่างซุกค่ะ โอ้มื้อนี้ได้หลายขนาดพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายกว่ามื้อก่อนหลายๆค่ะ ข้างเทิงก็มีอีกค่ะผ้ายังยื้อมีหอดค่ะผ้าต้องยื้อเอาอีก
Gefährlich für dich. Wenn du Mantel hast, dann ist es nicht mehr gefährlich. Gell?
ได้หลายขนาดประมาณ2 โลพ่อแม่พี่น้อง ข้างเทิง ข้างเทิงต้องยื้ออีกค่ะ
Ich bin wie so ein Idiot, der so müde ist.
พูดอะไร
Ein Wenn oder kann der so normal?
มะเดื่อฝรั่งพ่อแม่พี่น้อง ได้ประมาณ 2 โลค่ะ งวดนี้ได้หลายขนาด ยางหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยางหลาย โอเคค่ะ ไปเก็บมะราสเบอร์รี่ต่อค่ะ
Nee, ich glaube, das ist je nach, es gibt andere Winkel, ne? Manche sind dann vielleicht ganz krass so abgewinkelt, ne? Das ist vielleicht noch steiler, vielleicht direkt 90 Grad, ja.
Zum Wohl, Wesley.
Schmeckt wie Eistee.
Ja, Alkoholfrei, Schatzi. เก็บมะราสเบอร์รี่ต่อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> Zum Wohl, Wesley. เก็บต่อค่ะ เก็บหลังสวน <coughs> อันนี้ เหมือนกับเราช็อกค่ะ เราไม่ค่อยแฮปปี้ตอนนี้ พามาจับเราหึ่น มิจักคือกันเราเป็นเพิ่น นี่ก็กำลังเอ้อ กำลังสุกค่ะ เก็บต้นหลังสวนค่ะ เบิ่งมะเดื่อค่อย ไม่แม่นมะเดื่อ มะอูบ โอ้ เริ่มใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ขอให้ได้เบิ่งได้แยงเด้อ มะอูบ เก็บราสเบอร์รี่ต่อพ่อแม่พี่น้อง เก็บต่อค่ะ เบิ่งนี่ น่ารักหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ปุโลดเด้อ คันเผลอปุได้นะ ปุโลดเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วน่ารักหลายๆ คือเว้าแล้วเว้าอีกค่ะ คือเราเอ้อมาแล้วเอ้อมาอีกนะคะ คือเก็บได้ตลอดเลยพ่อแม่พี่น้อง นะ ถุงมือดำยางมะเดื่อค่ะ มือผ้าข้างในก็ดำแล้วก็คันพร้อมพ่อแม่พี่น้อง มือไม่คันค่ะ แต่คันแขนนี่ค่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขแท้ๆ คันเพื่อนยังมีเคยเอ็ดสวนเอ็ดโลดเด้อค่ะเด้อ ปุไปเลยค่ะ ถึงแม้เฮาเราไม่ได้ประสบการณ์ก็ โอ๊ย มันเน่า มันสุกโพดค่ะ ถึงแม้เฮาเราไม่ได้ประสบการณ์ อันนี้หัก แก่นตะวันหัก ถึงแม้เฮาเราไม่ได้ประสบการณ์ก็มิเป็นเผอพ่อแม่พี่น้อง ปุไป ได้ก็กิน ใหญ่ก็กิน ไม่ได้ ไม่ใหญ่ก็ไม่กินค่ะ <laughs> เงียบเลย คืนเริ่มแทรกอีกแล้วค่ะ ไม่ช่วยนะ เขาไม่ช่วยนะ มีแต่เพื่อซอยนะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ ครอบครัวไม่ได้เพื่อซอยนะ เขาไม่ชอบค่ะ เขาไม่ชอบ เขาว่ามันไร้สาระ แต่สำหรับเฮามันมีแม่นไร้สาระค่ะ โอ้ สวยมาก งามหลาย เก็บต่อค่ะ เก็บค่ะ เก็บหลายงวดแล้วเนี่ย เว้าแล้วเว้าอีก อีกคือเก่า อันนี้เก็บสายพวกเริ่มเฒ่าคัก ย่างเฒ่าค่ะ อันผ้าจังเว้าคัน อันหน่วยเฮิ่มๆ พอเก็บได้ก็เก็บ เพราะว่าเฮามีจักมื้อเด้อ เฮาได้มาอีกค่ะ ไม่ได้มองกล้องไปพี่น้อง มะราสเบอร์รี่ละบอบบางหลายๆ ค่ะ ต้องเสิร์ฟแบบแกะแบบนี้ค่ะ เสิร์ฟถุงละเละค่ะ ใส่ถุงจะเละ น่ารัก น่ารัก เบิ่งเนี่ย อันนี้ก็กำลังออกมาอีกค่ะ แล้วได้เก็บอีกหลายงวดเพิ่นพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ น่ารักหลายๆ ค่ะ น่ารัก น่ารัก Sehr schön. Danke, danke, Leute. <laughs> Leute. Leute หมายถึงคนนะ เบิ่งเนี่ย
Kann den, glaub ich, an mich ziehen.
Rettungsring.
Oh. Jetzt habe ich mich gebettelt. Weiter.
มาพี่น้อง ได้หลายคักค่ะ โอ้ย โอ้ย กุหลาบข้อยก็งามงามไปพี่น้อง ดอกแล้วดอกเล่าค่ะ อ้อแล้วอ้ออีก สวยงามมาก Danke, danke. อ้อ เฮามาเบิ่งมาแยง มาเทื่อใดก็ได้ซื่นได้สมแบบนี้แหละค่ะ เบิ่ง
Was soll ich von
สวยมาก ธรรมชาติบ้านสวนพ่อแม่พี่น้อง อันดอกต้นอยู่หน้าบ้านก็งามไปเลยค่ะ
Ja, ja, natürlich.
อันนี้ไม่ใช่หญ้านะคะ อันนี้
Als Kind, Jugend und bis in jungen Jahren habe ich Saarländisch geschwätzt.
หัวสิคือ <laughs> ตะไคร้ค่ะ โอ้ คือซื้อไม่ออก คุณนายตื่นสายค่อย ยังไม่เห็นดอกแล้วจักเทื่อ จริงๆ แล้วระบานแล้วค่ะ ตอนนี้ยามแลงพ่อแม่พี่น้อง กุหลาบสวยมาก จ้ะ มะเขือเคือค่อยเริ่มสุกแล้วค่ะ
Ach nein, weiß nicht.
เออ ก็ได้หลายหน่วยอยู่เด้อค่ะ ได้หลายหน่วยอยู่ค่ะ อันนี้พาเก็บไปกินแล้วค่ะ
Ja, war ich schon.
เริ่มใหญ่ หน่วยนั้นเอาไว้เอ็ดแนว โอ้ พ่อแม่พี่น้อง พาละเว้าฟัง มีอยู่หน่วยหนึ่งมองนี้ ที่พาเอาไว้เอ็ดแนวนะคะ เป็นหน่วยเหลืองๆ นะคะ พาก็นึกว่ามันสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พาก็เลยเก็บ สรุปแล้วพาเก็บแล้วพาผ่าเบิ่งข้างในนะคะ ในยังอ่อนอยู่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สรุปคือไม่ได้แนว ไม่ได้แนวเลยค่ะ โอ้ เสียหายหมดเลยค่ะ อันนี้หน่วยเรามีสมบูรณ์แล้วค่ะ เราเริ่มโหยแล้วค่ะ เราโหยแล้ว เริ่มหมดแล้วค่ะ โอ้ มะอูบค่อยกำลังออก กำลังออก กำลังมาค่ะ อันนี้เป็นองุ่น โอ้ เว้าเราโหยแล้วก็ยังมีโหยด้วย พวกนี้เราก็เริ่มมาอีกค่ะ มะแตงอะ เสียดายผ้าได้ตัดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องมองนั่นนะ ที่เป็นนั่น ที่ผ้าเอาไว้เอ็ดแนวนะคะ ผ้านึกว่ามันสุกแล้ว ก็มันเหลืองนะคะ เขามันเหลืองเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พอตัดไปผ้าผ่าดูนะคะ ในยังอ่อนอยู่ค่ะ โอ้ แสดงว่ามันยังไม่สุกจริงค่ะ ก็เลยหมดแนว <laughs> โอ้ เป็นเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ต้นหน้าบ้านค่ะ กำลังออกมาอีกค่ะ
Machen jetzt Tricks mit dem Reifen. Also werfen.
สวยงาม สวยงาม ดอกโหยก็มี ดอกหมาไหม้ก็มี พ่อแม่พี่น้อง ชื่นใจหลายๆ
Du musst mit deinem Helm so fangen.
แล้วก็ละวุ่นวายนี่เด้อค่ะเด้อ
So, komm nochmal.
เพราะว่าไม่ได้มาผู้เดียวมื้อนี้ มีอยู่ซอหนึ่งที่ยังสีสันสวยงามมาเบิ่งค่ะ ไฮเดรนเยียพ่อแม่พี่น้อง ธรรมชาติบ้านสวน
Ja, für einfach zu. Ich muss das Ding
Warte, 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 guck mal.
Ich habe jetzt eine Idee.
ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องที่มา เบิ่งมาแย่งมาเยี่ยมมายามค่ะ
Wir machen das mit Hufeisen.
มาชมธรรมชาติบ้านสวนนำกันค่ะ ตอนนี้ยามแลงพ่อแม่พี่น้อง อ้อ เดี๋ยว ไปเบิ่งมะ <laughs> ไปเบิ่งมะเดื่อกับมะอันนี้ ถ่ายผลสรุปให้เบิ่งค่ะ มะเดื่อได้ประมาณ 2 โลพ่อแม่พี่น้อง อย่างหนักเลยค่ะ อันนี้เป็นมะราสเบอร์รี่ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเบิ่งมาแยงมาเยี่ยมมายาม แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดกระดิ่งเนี่ยค่ะ แล้วจะเดินมาเจอกันดูๆ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ